หมาหมู่กันอีกแล้วนะพวกมึงอะ ฮะ โห หมาหมู่กันอีกแล้ว ยัง ไปสิ อย่ามานะ ออกไป ฮะ เป็นฝูงเลยนะ FC มาเด้อ มาเด้อ มาเลย มา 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 ไปกันหมดแล้ว เร็ว เร็ว โอ้ ใครหลงเข้ามามันหุ้มตายเลยนี่ มา มา เจ็บก็ยังวิ่งเล่นกันแย่งแย่งพวกมึงนะอะ เออ มา มา มาใหม่ อะไรกะ อะไรวิ่งเข้าอีก อะไรกะ เอาสิ ดูสิ มีอะไรก็ดูเอา เห็นอะไรไม่ได้ FC อย่างนี้เนี่ย ลุงก็ลงหมดครับผม อะไรสวยดี คิดว่ามันดีก็ลงฮะ มีคนดูคนนึงก็ดีใจครับผม ใจรักก็ทำไปฮะ มอม ไป เดี๋ยวกินข้าวกันนะพวกเราอะ ไป ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามตลอดให้ FC สวัสดีครับ